สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับต้อม CBR 300 ค่ะ วันนี้จะมาป่วนที่ไหนไปดูกันจ้า ไป วันนี้นะคะเราก็อยู่ที่เรียวค่ะ เรียวคาวาซากิเรียวนะคะ วันนี้เราก็จะมาลอง ZX25R กันค่ะว่ามันจะแรงหรือว่ามันจะดุดันขนาดไหนแล้วก็ ไปลองกัน
อันนี้ที่ผมเปิดให้อยู่นะเตะได้
A few moments later.
ตอนนี้นะคะเราก็ได้ลอง ZX25R เป็นที่เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ก็ รู้สึก feel แบบสุดยอดอะ
ใช่มันต้องลากรอบเลย
คือเราไม่จำเป็นต้องขับตัวพันเราก็เหมือนขับตัวพันได้
เหมือนแบบรถ อย่างรถพวกพี่อะไรอย่างเงี้ย
คือมันมีแบบ quick shift ด้วย
ไปหมดแล้วอันนี้ก็ต้องมา รอเค้นรอบ
คือแบบไม่ต้องเสียเวลาแบบ
ต้องดันตลอดไม่งั้นไม่หัน
กำคลัตช์ในการเข้าเกียร์แล้วก็ใส่ quick shift ได้เลย แล้วก็เสียงเครื่องหรือว่าอะไรความเร้าใจมันแบบมันได้อะ คือเหมาะกับผู้หญิงสุดๆในการแบบเริ่มขับหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้กลับไปนะ
ว่าด้วยกำลังเครื่องรอบเครื่องแล้วอ่ะ
สนามด้วย
ใช่สนามก็เหมาะ คือเราไม่ต้องแบบเปลืองเวลาในการกำคลัตช์เข้าโค้ง ไหนเราต้องแต่งตัวอีกอะไรอีก นี่มาดูตรงนี้
บางคนส่วนมากก็
นี่ตรงนี้สวย
ไปก็ไปลดสเตอร์ ไปลดแล้วก็เพิ่มตัวหน้า
เหมือนปลาเลยมีครีบด้วย
ลดเอา
Wow.
ให้รอบต้นมันมาไวขึ้นปลายมันจะได้มาเร็ว
คือแบบตรงเนี้ยมันดูอ้วนขึ้นนะ ดูอ้วนขึ้น แล้วสีแดงตรงนี้แบบดูเด่นขึ้นมาเลยอะดูอันนี้สิ นี่น่ารักไหม
มันได้เต็มที่แค่ 160
เปิดหน้าปัดให้ดูนี่ นี่เป็นไง
เอาน่าจะ160
มีบอกเกียร์ด้วยเห็นไหมเนี่ยน้ำมันจะหมดไปเติมด้วย วันนี้นะคะเราก็ลองรถเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ZX 25 <laughs> ลืม คือแบบแรงม้ามันดีมาก torque มันดีมาก แล้วก็ ขอขอบคุณสถานที่นะคะ ถ่ายทำคาวาซากิเรียวค่ะ แล้วก็ขอบคุณพี่วีมากๆเลยนะคะ ถ้าใครสนใจอยากซื้อรถกับพี่วี เดี๋ยวหนูทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างได้เลยค่ะ แล้วก็ทิ้งรูปพี่วีไว้ให้ พี่วีแนะนำดีมากค่ะ ลองมาซื้อกับพี่วีได้ แล้วก็ ตอนนี้เราก็เหมือนรู้สึกติดใจอยากได้เองแล้ว โอเคค่ะ วันนี้ไม่มีอะไรมาก เราขอลาไปก่อน บ๊ายบาย